รายงานผลการดำเนินงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรวิชัย ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวสังวาลย์ สุวรรณโสภา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอโกสุมพิสัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอโกสุมพิสัย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกันทรวิชัย มีบรรณารักษ์จำนวนสองคน คือ นางสาววรางรัตน์ สารแสน ตำแหน่ง บรรณารักษ์ปฏิบัติการ และนายผดุงเกียรติ หนูไธสง ตำแหน่งบรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรวิชัย ตั้งอยู่ถนนสุขาภิบาล สาม ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
สมาชิกห้องสมุดปัจจุบัน สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คนจำนวนสมาชิกเก่า สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คนสมาชิกใหม่จำนวน ห้าสิบสี่ คนรวมสมาชิกทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของห้องสมุดประชาชนผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ แอล อาร์ แอล เอส การดำเนินงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรวิชัยมีการจัดกิจกรรมดังนี้จัดกิจกรรมบ้านหลังเรียนเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาหลังเลิกเรียนมาพัฒนาศักยภาพของตัวเองโดยมีกิจกรรมบันทึกรักการอ่านวาดภาพระบายสีการ์ตูนสามมิติกิจกรรมอ่านให้น้องฟังมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบห้า คน จัดกิจกรรมครอบครัวรักการอ่านเพื่อส่งเสริมให้ครอบครัวได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านพร้อมทั้งสร้างบรรยากาศครอบครัวอบอุ่นและเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้โดยมีกิจกรรมอ่านให้น้องฟังกิจกรรมวาดภาพระบายสีการ์ตูนสามมิติกิจกรรมเกมบิงโกภาษาอังกฤษกิจกรรมอ่านให้น้องฟังจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบแปด คน สาม ครอบครัวจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชนในเขตพื้นที่และสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้โดยบรรณารักษ์ได้จัดกิจกรรมร่วมกับครูตำบลและครูศูนย์การเรียนชุมชนโดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบันทึกรักการอ่านกิจกรรม ไลน์ โอ เอ กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือสื่อมีผู้รับบริการจำนวน แปดร้อยสี่สิบหก คนผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดร้อยสิบสอง คน จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่เพื่อส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสเข้าถึงบริการของห้องสมุดและกิจกรรมเสริมสร้างการอ่านโดยมีกิจกรรมปริศนาคำทายกิจกรรมพัดความรู้สารพัดประโยชน์กิจกรรมเกมคาฮูตความรู้รอบตัวกิจกรรมวงล้อหมุนลุ้นโชคกิจกรรม ไลน์ โอ เอ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยสาม คน จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดเพื่อกระตุ้นส่งเสริมนิสัยรักการอ่านการศึกษาเรียนรู้ให้กับชุมชนชาวตลาดและผู้สนใจทั่วไปอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอโดยมีกิจกรรมพัดความรู้สารพัดประโยชน์กิจกรรมรับสมัครสมาชิกใหม่ห้องสมุดกิจกรรม ไลน์ โอ เอ ผู้รับบริการจำนวน หกสิบสาม คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบห้า คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้สามารถเข้าถึงประชาชนทุกช่วงวัยพร้อมทั้งปลูกฝังให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่านป้องกันการลืมหนังสือโดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ผ่านช่องทางเพจ Facebook ช่องทาง ไลน์ โอ เอ จำนวน ยี่สิบ เรื่องผู้รับบริการจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน จัดกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนเกิดความตระหนักเห็นความสำคัญของการอ่านและเกิดการบ่มเพาะนิสัยรักการอ่านจนพัฒนาเป็นชุมชนรักการอ่านขึ้นโดยมีกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือเพื่อให้เข้าถึงบ้านหนังสือจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้ชุมชนเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่านและประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน สิบสอง ครั้ง จัดกิจกรรมนักศึกษาสกรรักการอ่านเป็นกิจกรรมฝึกอ่านกล้าแสดงออกเพื่อเสริมสร้างให้นักศึกษามีนิสัยรักการอ่านรักการเรียนรู้โดยมีกิจกรรมบันทึกรักการอ่านกิจกรรมตอบปัญหาผ่านเกมคาฮูทผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบสาม คน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายเข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การดำเนินงานขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรวิชัย สกรระดับอำเภอกันทรวิชัยและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลคันธรราช เข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลพิธีถวายพานพุ่มพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์จังหวัดมหาสารคามประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด